สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k k Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม เอ่อ ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่นะครับ เหมือนก่อนขาดอะไรบางอย่างไปนะฮะ k k Diy นะครับผม ขาด K ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็จะใช้ชื่อนี้ตลอดไปนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้ายังฟังอยู่นะครับ ก็ติดตามก่อนไปนานๆนะฮะ วันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม เอเลี่ยนนะครับผม ซึ่ง เอ่อ มันเป็นเกมที่แบบเราต้องยิงปะทะกับเอเลี่ยนเนาะ วันนี้นะครับเราอยู่นอกโลกนะครับ อยู่ในยานอวกาศนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเดินสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย มีเพื่อนน็อกอยู่ตรงนี้ด้วยครับ นี่ก็คือเพื่อนของเราเนาะ ใส่ชุดอย่างนี้แสดงว่าป้องกันการติดเชื้อนะครับผม แสดงว่าเราเป็นทหาร เราต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้นะครับ เกมนี้นะครับผม เห็นเขาบอกว่ามันสนุกดีนะฮะ ตรงนี้คือนอกโลกนะครับผมไม่รู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกันนะครับผม อะไรวะมีปืนปะวะ มีมั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเรื่องมันจะเป็นยังไงวะ เราต้องเดินเข้าไปในนี้ใช่ไหม เพราะว่าเราเพิ่งจอดยานอยู่ โอ้โห รู้สึกแปลกๆจังเลยอะครับ น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย กลัว นี่คือคราบเลือดใช่ไหม เฮ้ย น่าจะมีคนโดนฆ่าเยอะว่ะ อุ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โห โดนเอเลี่ยนบุกซะแล้ว เห็นเขาบอกว่าในเนี้ยมีเอเลี่ยนในเหมือนใน Predator นะครับ แต่ว่าไม่มี Predator นะ มันมีแค่เอเลี่ยนแบบนั้นนะครับผม เป็นเกม เอ่อ ต่อสู้สงครามเอเลี่ยนเนาะ ไม่รู้ว่าชื่อเกมมันหลายๆคนจะชนะกดหาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดเล่นได้นะ เฮ้ย ผมว่ามันต้องลงไปว่ะ แถวนี้ไม่มีอะไรให้ค้นหาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอลงไปเลยแล้วกัน รู้สึกอยากจะเจอแล้วอ่ะ เฮ้ย เศษแขนคนครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เออ เฮ้อ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับผม ให้ตายเถอะพระเจ้า กระสุนเหลือเฟือนะครับ เราต้องเดินเก็บกระสุนด้วย รู้สึกจังเลยว่าต้องเจออะไรอีกแน่นอนวะ รู้สึกไม่ดีเลย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เอเลี่ยน นี่ไงมัน นี่แหละที่พูดถึงอ่ะ นี่ ดูดิ โห เฮ้ย มีแมงแมงมุม แมงมุมพิษ มีแมงมุมให้ด้วย เฮ้ยดีว่ะ เกมนี้ไม่ค่อยแหลกครับ เพราะว่า เป็นเกมที่พื้นที่น้อยนะครับผม เราจะไปด่านที่สองกันแล้วนะฮะ นี่ก็คือด่านที่สองนะครับ เราจะอยู่กันยาวๆนะครับผม จนกว่ามันจะไปไม่ได้แล้วนะฮะ เอ่อ รู้สึกว่าแถวนี้จะเจออะไรดีๆเลยอ่ะ ตรงนี้ตันครับ ไปไม่ได้ ขอไปดูตรงนี้ก่อน เฮ้ย มีนักวิทยาศาสตร์อยู่ตรงนั้นด้วย เราต้องเก็บเขา เพราะเขาติดเชื้อแล้ว นี่ เฮ้ย ตายยาก ตายเย็นจังเลยวะ ตายยาก ตายเย็น เฮ้ย มันปีนขึ้นมาตามไม่ได้เว้ย มันใช้มีดในการฆ่าเราอะ โอเค รีโหลดกระสุน ลองดูก่อน มีอะไรอยู่แถวนี้เปล่าวะ มันมาทำอะไรในห้องนี้วะ ห้องนี้เปิดได้ปะเนี่ย ล็อกครับ แต่ว่าทำไมมันออกมาได้วะ เจ้า อะไรเมื่อกี้ เขายังไม่ให้เราไปนะครับผม เอ่อ ใครว่านั่ง นั่งอยู่อะ ผมรู้สึกว่าต้องมีอะไรอีกนะ อุ้ย นั่นไง ว่าแล้วไง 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 ว่า ว่าแล้ว แล้วไง เอ้ย ตายยากใจเย็นจังเลยนะ เราอะ ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเค ฉันว่าต้องเข้านี้แน่ๆ ด่านที่สามตรงนี้ เอ่อ โอ้โห เข้ามาในตัวยานลึกกว่าเดิมอีก น่ากลัวกว่าเดิมอีก เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้าเราสามารถฟัน ฟัน ได้นะ อื้อ ประหยัดกระสุนโดยการฟันนี่แหละเว้ย มีอะไรวะเนี่ย มีเลือดให้หิวด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นกล่อง นั่นไง ไอ้พวกบ้านี่อีกแล้ว ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย มาเลย มาเลย เออ หนีก่อน หนีก่อน มันฆ่ายาก มันฆ่ายากเกินไปแล้วนะไอ้น้อง เออ ไอเนี้ยตายยากสุด แมงมุมเนี่ยมันฆ่ายากครับ เลือดเหลือห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวโอเคนี่ไงเอาไว้ฮิวเลือดนะครับผมเราสามารถฮิวเลือดได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ากระสุนเนี่ยเราต้องขยันหานิดนึงนะครับผม เอ่อก่อนว่ากระสุนน่าจะอยู่ในนี้ว่ะ เชื่อป่ะ เฮ้ย นั่นไง กระสุน บรรจุให้เรียบร้อย รู้สึกว่าต้องได้เจอกับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยเว้ย เฮ้ย มีแมงมุมอยู่ข้างหลัง ไปดูก่อน นั่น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  มีตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ยิง ยิงดิ ยิงดิ ไหนวะ เอ้ย ยิงยากมากเลยครับ ยิงยากมากเลย วิ่งก่อน เหลือสอง เลือดเหลือสอง เลือดเหลือสองครับ เลือดเหลือหนึ่งแล้ว โอ้โห เออ ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจะเคลียร์เลย ไอ้พวกนี้ก่อนว่าต้องใช้ไอ้ไอ้นี่แล้วอ่ะ กำจัดไอ้ตัวนี้ก่อน โอ้ย ตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็น เหลือเกิน เหลือเกิน เออ สองตัวนั้นน็อก ไอ้ตัวบ้านี้ด้วย โอ้ โอเค หิวเลือดก่อน เดี๋ยวจะตายเอาอีกคนหนึ่ง โอเค โอเค เดี๋ยวเราขอไปดูห้องนี้บ้างดีกว่านะครับผม เพราะ เพราะว่ามันน่าจะเป็น ที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่านี้นะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย เออ ขอเปิดเลยแล้วกัน เรียบร้อย ขอดูตรงนี้มีกระสุนมีอะไรให้ฮิวปะวะ ไม่มีกระสุนครับ ดูไปดิโล่งเปล่าเลยอะ มีแต่คราบชิ้นส่วนมนุษย์ เฮ้ย อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย อะไรวะน้า อะไรวะน้า เว้ย ไอตัวเดิม ไอตัวเดิมวิ่งมา วิ่ง โอเค ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่ง ไอ้บ้า ไอ้มาเลย เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เฮ้ย ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ เอ้ย หิวเลือดก่อน หิวเลือดก่อน ไม่ไหว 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 เฮ้ย อะไรวะ แค่ตัวนี้ พิษมันแรงจังเลยเฮ้ย เออ โอเค เราได้เลือดแล้วครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเอากระสุนก่อน ตอนนี้กระสุนเหลือน้อยมาก โอ้โห งานงอกละทีนี้ เหลือหกสิบเอ็ด ในลำเพลิงก็แค่สามเองอ่ะ บวกเพิ่มมาเป็นสามสิบ โอ้ย จะรอดไปถึงพรุ่งนี้ปะเนี่ย ว่าจำเป็นต้องอ้อมกลับไปนะครับผม หรือหรือว่าเรายังไม่ได้อะไรวะเมื่อกี้ เออสังเกตว่าเหมือนมีโทรศัพท์อยู่ในห้องนี้เว้ย เดี๋ยวก่อนขอไปดูก่อนนะครับผมว่ามันเป็นโทรศัพท์ของอะไรนะเนี่ย อ๋อ หรือว่าเราต้องหาตัวนี้วะ เออ โอเค ก็จะประมาณนี้ แสดงว่าเราต้องเดินสำรวจข้างนอกอีก เพราะว่าไม่ได้มีแค่ปีศาจแค่นี้นะครับผม เอเลี่ยนมีเยอะเลย ต้องออกไปข้างนอก เชื่อเลยว่า ตรงที่มันล็อกมันให้เราไปแล้วว่ะ เชื่อป่ะ เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยนเว้ย เอเลี่ยนเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายยัง ตายยากจังเลย ฮะ โห มืดมากครับ มืดมากครับ เราจะทำเป็น part part ไปนะครับ ติดตามก่อนนานๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ขอร้อง ตอนนี้เปิดได้ป่ะเฮ้ยนั่นไง เอเลี่ยนว่ะ เอเลี่ยนว่ะ ดูดิ ดูดิ เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน โอ้ย เอเลี่ยนจริงๆด้วยเว้ย เอเลี่ยนอะไรวะมันตามหลังมาเมื่อกี้ อะไรวะน้า อะไรวะน้า ตอนนี้รอดแล้วครับ เอ่อ ห้องนี้ไม่ต้องมีอะไรดีๆ รออยู่แน่นอนเลยเว้ย ของดีคอยดูของดีนะ มีของดีนั่นไงว่าแล้วต้องมีของดีไอตัวใหญ่เดิมนี่ว่ะ เดิม มันเดิมด้วย มันเดิม อนตายยากเว้ย วิ่งว่ะ วินาทีนี้มีการวิ่งด้วยครับ วิ่ง อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน หนี เอเลี่ยนเว้ย โห ดูดิ ยิง ยิง ตายยากเกิน โอ้ my god โอเค อยู่ไหนวะ มันยิงเราด้วยครับ ไอ้ห่านี่มันยังไม่ตายอีก เนี่ย เนี่ยเนี่ยนั่นนั่นไอ้ตัวนี้มันยิงเราได้ครับ มันยิงเราได้เว้ย เนี่ยไง ดูมันยิง ดูมันยิง มันโดนปีศาจครอบงำ โอเค เรียบร้อย เออ แสดงว่าเราต้องไปตรงนี้ใช่ป่ะ อึ๊บ นี่ไง เดี๋ยวเพิ่งเจออะไรที่โอ้ยแผงๆอยู่แล้วเว้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวยิงซะหน่อย ไม่ไหวแล้ววะ เอ่อ เล็งหัวครับ เล็งหัว โอ้ยมันยิงยากมาก ยิงแม่งเรียกเลย มา เออ เออ ชัก โอเค กระสุนหมด ใช้ด้ามปืนเนี่ยแหละเว้ย มาไอ้น้อง เออ เอา ต้องขึ้นไปข้างบน โอ้ย ไอ้อ้วน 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 เออ ไปไหนต่อ เฮ้ย ไอ้บ้านี่มันยิงปืน ยิงปืนอะไรดีจังไอ้น้อง ยิงปืนดีเกินไป ต่อไปเป็นปืนอะไรวะ ปืนพกเว้ย เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี เว้ย อะไรวะ เออ อุ้ย เอาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่ ให้ตายเถอะพระเจ้า ตอนนี้ไปได้ครับ มันมุ่งหน้าไปได้ ซึ่งในนี้เราใช้ปืนเดิมด้วยเว้ย แต่ว่าเราออกได้ใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เออ ตายยากเกินไปไหมฮะ รู้สึกว่าตายยากเกินไป ไอ้นี่ก็ไม่ใช่คนแล้ว ไม่ใช่คนแล้วเหมือนกัน ดูรู้เลย เออ ในนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย เฮ้ย เออ เอเลี่ยนเว้ย เฮ้ย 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 เอเลี่ยนครับทุกคน เอเลี่ยน เออ มันมีแมงมุมอยู่ ตายยังวะ แมงมุม แมงมุม เช็คให้ชัวร์ก่อน เช็คให้ชัวร์ก่อน เออ มันชัวร์แล้วไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ตายยากจังวะแมงมุมเนี่ย เฮ้ย หัวคน มีหัวคนด้วยเว้ย โอเค นี่ไงมีกระสุนครับ มีกระสุนปืนพกว่ะ ให้เก็บด้วย มีกระสุนปืนพกให้เก็บ ไอ้ตัวนี้เก็บได้ปะเนี่ยครับ ลงแท็บเล็ตเนี่ย เอาไปเล่นเกมซะหน่อย ไม่ได้ครับ เฮ้ย สภาพมัน อุบาทเกินไปน้อง ข้างหลังหมดแล้วใช่ปะ หมดแล้วยังวะ เฮ้ย มีเว้ย มีเว้ย เฮ้ย อือ มันตายยากไง ใช้วิธีเนี้ยจบ ของแบบนี้ต้องเจอแบบนี้ เอ่อ นี่ไงกระสุนปืนพกครับ โอ้โห ปืนพกเยอะมากกระสุนน่ะ แต่ว่ากระสุนปืนกล เฮ้ย ผู้หญิงเหรอ เฮ้ย โห มันอยู่กับผัวมัน มันอยู่กับผัวมัน เฮ้ย เปิด นี่ไง เฮดช็อต มีอะไรบ้างวะ พวกแกเฝ้าอะไรกันวะ มีเลือดให้ฮิวด้วยครับ ขอฮิวเลย ตัวนี้มันจะดีกว่า ตัวที่เราต้องไปเติมตามทางเลยเว้ย เอ่อ รู้สึกว่าจะปวดตานิดหนึ่งแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็แบบ อุ้ย ตกใจไอ้คนที่นั่งอยู่ ข้างนอกรู้สึกว่าจะเจอดีว่ะ เชื่อปะ โว้ย นั่นไง นั่นไงเจ๊ที่นอนอยู่อะ เฮดช็อต ไม่ปล่อยให้ลอยนวล เปิดไปดูดิ ในนี้มีอะไรวะ ล็อก โอเค ตรงนี้เขายังไม่ให้เราไป แสดงว่าเขาให้เราออกไปที่นี่ ตรงไปนะครับผม ไปดูอีกที่หนึ่งหรือเปล่าวะ ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องมันจะร้อนนิดหนึ่งแล้วนะฮะ ปึ๊บ เอ้า ไม่ให้ไปครับ ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า แสดงว่าไปตรงไหนวะ หมดแล้วเหรอ เอ่อ เส้นทางตรงนี้ไปแล้วเนาะเมื่อกี้ ตรงนี้ไปแล้ว แสดงว่าจริงๆอ่ะ ตรงนี้มันก็ต้องเปิดให้ไปดิว่าป่ะ ดูดิ เฮ้ย หรือว่าลืมเอาอะไรบางอย่างปะเนี่ย ห้องนี้ก็ไปดูหมดแล้วนี่ ดูดิ ไปหมดแล้วอ่ะ มีตรงไหนให้ไปอีกปะเนี่ย มันมีเหรอ ไม่มีอะไรแล้วนะ เท่าที่ดูนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ มีอะไรให้เก็บปะเนี่ย แต่ว่าต้องออกไปแล้วครับ ต้องออกไปแล้ว ถึงเวลาแล้วแหละ เออ ขอออกไปหน่อย เอ้า ไม่ให้ไป โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ